สวัสดีครับ พบกับ Hero Muay Thai และแอดทีนะครับผมหลังจากที่ยูกิ โยซะนะครับผมแชมป์ K1 นะครับมาเปิดตัวในศึกวันลุมพินีนะฮะโอ้โหเราต้องบอกว่า หวดขานะครับผมของเอลบุตนะครับผมคู่ชกเนี่ยกระจายเลยนะครับเตะดีมากจริงๆนะครับผมแถมยังแบบว่าขึ้นชกโดยไม่ต้องพันมือด้วยนะคืออันนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้มีปัญหาเรื่องกติกานะครับผมเพราะว่าสามารถพันมือก็ได้หรือว่าไม่พันมือก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนักมวยจะพันอยู่แล้วเพื่อป้องกันไม่ให้มือบาดเจ็บนะครับเพราะว่าถ้าต่อยไปเนี่ยแล้วมือเจ็บมันก็จะต่อยลำบากนะครับหลังจากที่โชว์ฝีมือได้ยอดเยี่ยมนะครับผมก็มีคนถามครับว่าจะเจอใครดีนะครับผมสำหรับยูกิ โยซะครับไม่ว่าจะเป็นโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เวยลุยนะครับผมอีเลียสเลยฮะหรือว่าเพชรทนง ฮิโรกิอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะบอกว่าจริงๆยูกิ โยซะเนี่ยเคยนะครับผมเดินทางมาฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายของซูเปอร์บอลมาแล้วนะครับผมในช่วงก่อนการแข่งขันเนาะก็ต้องเคยลงนวมนะครับผมกับทางครูเพชรทนงมาแล้วเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าการลงนวมกันนะครับผมระหว่างทางยูกิ โยซะนะครับผมกับทางครูเพชรทนงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ยังไงบ้างครับผมหลังจากที่เห็นลีลาของทั้งคู่ไปนะครับผมก็ล่าสุดนะครับผมทางของครูเพชรทนงเนี่ยได้นำเอาตัวของขุนศึกซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์นะครับผมมาจำลองเป็นทางยูกิ โยซะนะครับผมก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผมว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีโอกาสเจอกันได้ในเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับยังไงลองติดตามดูกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าทั้งคู่เจอกันจริงๆเนี่ยคิดว่าใครนะครับผมจะเป็นฝ่ายคว้าชัยนะครับยังไงลองบอกแอดทีหน่อยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดทีด้วยนะครับสวัสดีครับ
แม่ดูอีเก่าตาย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  ตายตาย เก่าไม่สู้อ่ะ ไอ้เก่าไม่สู้อ่ะ ได้คะแนนอะไรเหี้ยเขาใส่มือเป็นชุด
ต่อยไปต่อยไปอย่าพูดต่อยไป เดียวแต่อย่างเดียวแต่อย่างเดียว
ไอ้เก่าตายตาย
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ